ไป ไปกันพี่น้อง ได้เวลาแล้ว ตาติดอาวุธรถก็ได้ ติดอยู่เว้ย ไป let's go ไปโล่ง ไปกันครับผม ทางก็สิมืดจักหน่อยเพราะไฟมันบ่หลายนะ มันก็เหมือนจะเปลี่ยวอยู่ครับแต่ว่าหัน มันก็บ่เปลี่ยวหรอกครับ สมัยแต่ก่อนไฟแฮ่งบ่ค่อยมีเลยครับ อันนี้ก็ถือว่าดีแล้วมีไฟครับ หน้าฝนไอ้ต้นไม้มันหลายครับมีป่ามีหยัง บรรยากาศมันก็เลยแบบ วังเวงจักหน่อย เสียงเขียดฮ้องแตกสวดๆอยู่ครับ เขียดหรือกบล่ะบุ อากาศดีครับมื้อนี้ อืม อืม โอ้ย โอ้ย มันว่าไปเฮ็ดงานนี่คือหาวออกเนาะพี่น้อง ฮอดทางแยกแล้วพี่น้อง เล็กน้อย ต้องเบิ่งให้ดีมีรถบ่ ถ้ามีรถย้อนศรมาครับไฟก็แยงตาจักหน่อยครับ สองคันสามคัน มันเป็นถนนสายหลักพี่น้อง เออ บางเทื่อรถเรือรถมาจั่งซี้ก็ คันแม่นเราพอหลบได้ก็หลบโลดครับ เออ อันตรายครับ เออ ถนนใหญ่ พอหลบได้ก็หลบ พอแอบได้ก็แอบ มื้อนี่เป็นทรงคือรถหลายอยู่พี่น้อง อาจจะเป็นวันศุกร์ครับเพราะว่า ก็อาจจะกลับต่างจังหวัดนะครับรถเป็นหลายอยู่มื้อนี่ ลังยวยๆไปครับ มองนี่ก็ไฟทางขาดครับพี่น้องก็มืดจักหน่อย รถหลายครับเห็นบ่ เป็นวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะมื้อหยุดเสาร์อาทิตย์นะ วันศุกร์คนก็เลยออกหลาย หรือว่าหนีน้ำท่วมก็บ่จักพี่น้อง โอ้หลายอยู่เด้อครับคุณอ่ะไปติดติดเลย ฮอดหม้องจอดรถแล้วพี่น้อง โอ้โห ทางจอดกันเต็มเลย จอดกันเต็มเลยสิลอดช่องนี่ไปได้บ่ จอดไปหม้องนี้ล่ะฮะ อ่า โอเคเรียบร้อย ฮอดหม้องจอดรถแล้วครับ อ่ะ เราก็ต้องย่างไป อีก ประมาณ หนึ่งร้อยเมตรนี่แหละครับ ไปหม้องไอ้ที่ขึ้นรถบัสเนาะ จุดขึ้นรถบัสรับส่งพนักงาน สิเข้าไปโรงงานครับบัด ก็ต้องไปรอรถอีกด้านหน้า อันนี้เป็นหม้องจอดรถครับ ก็เดินมา กลางคืนก็บ่ค่อยมีรถดอกครับ รถบ่หลายครับ โล่งโล่งโล่ง ย่างลอดสะพานไปนี่ก็ ฮอดหม้อง จอดรถแล้วครับบัดหม้องรอจุด จุดรถรับส่งเออ เว้าผิดเว้าถูกครับ อืม อ่ะอันนี้เป็น ถนน อ๋อมีรถครับ ถนนโล่งครับ ข้ามกันเข้ามา เนี่ย เนี่ยครับตรงใต้สะพานนี่แหละครับ จุดรอรถไอ้รับส่งครับ หน้าโรงพยาบาลมิตรภาพ สระบุรี เนี่ย โรงพยาบาลมิตรภาพ สระบุรีเนี่ยครับตรงวินมอไซค์เนี่ย ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณที่ติดตามและให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆครับ ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ ครับนี่แหละครับ จุดนี้แหละ ตรงนี้รถ เนี่ยรถก็จะโค้งมาตรงนี้ เราก็รออยู่ตรงนี้ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ